ถ้าไปจากสระบุรีก็จะถึงบุรีรัมย์ก่อนครับค่อยเข้าสู่แดนเมืองลำดวนครับ ชาติพันธุ์สี่เผ่าครับศรีสะเกษก็มีเผ่าส่วยเขมร เขมรลาวส่วยเยอะฮะสี่เผ่าครับ คุณแม่เขาเป็นเผ่าส่วยคุณพ่อเป็นเผ่าเขมรครับใหญ่ครับเชิงครับ เคยสู้กันให้ครอบครัวสร้างฐานนะครับ ว่าเตะซ้ายไม่ถึงกับเตี้ยไม่ถึงกับสุดโอ้อีกช็อตหนึ่งครับ
เลยครับตำแหน่งการมวยโอ้โหลูกนี้เอาทิ้งโอ้ย
ได้ครับจังหวะอย่างนี้แต่ว่ายั้งได้ยั้งครับหมดยกที่ถี่ครับครับฉะนั้นต้องลุ้นกันครับสาย เอ ใครจะตามเป๊กไปสาย บี ใครจะตามนิติกรไปครับ
มาดูคู่นี้ครับรองคู่เอก เพชรตัดเพชรครับ
มวยคู่นี้คล้ายๆกันครับ เตะขวาเปรี้ยงเข้าไปครับ นี่ฮะโยก ลูกล่อลูกชนเนี่ยยังทันกันอยู่
โอ้โหลูกนี้ตัดสินใจสับศอกไม่โต้เลยครับเพชรน้องเนย หมดยกสองชิงทำก่อน ตามดูครับ
น่าจะเป็นเกมเปิดแล้วครับ คนละช็อตกันเลยครับ ไปขวาครับเพชรน้องเนย เพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นครับทีม
ตีไหม โอ้โหอีกคนนึงตี
อย่างนี้สำคัญเลยนะครับกับการใช้เหลี่ยมใช้ศอกหน้ามีศอกฮะมันยึดมันช็อตได้เนี่ยขวาคืนกันแต่ลูกจบครับ
ก็จะเตะคนนึงดึงว่าลูกนี้โอ้ โอ้โดนแข้งขวา
โอ้ เอาแล้วครับเสียบหมัดโอ้โหตัวรับวัดดวงจังหวะอย่างนี้ฮะ
อาวุธอื่นแล้วครับใช้หมัดอย่างเดียวโดนแข้งขวาเดินเข้าไปสาวหมัดใส่ศอกอ้อลงเลย ลงจนได้ครับ
โอ้โห โอ้จังหวะแรกครับตูมเดียวครับ แวบเดียวนี้จัดไป แลกกันครับปั้งเนี่ยครับศอกต่อศอก สุดท้ายเพชรน้องเนยโดนครับดูเลยครับ โอ้โห ช็อตอำมหิตนะครับต้องว่ากันอย่างนี้แหละครับ ใครโดนก็ต้องหล่นนะครับ